สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาขายเว็บ source code ของเว็บตัวนี้นะครับ เว็บซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับผมโดยหน้าแรกก็จะมีประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ มีกล่องขายสินค้า มีแสดงจำนวนสินค้าที่ขายไปแล้วแบบเรียลไทม์แล้วก็สมาชิก ที่สมัครเข้ามาแบบเรียลไทม์นะครับ ในหน้าล็อกอินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นหน้าสมัครสมาชิกก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่มั่วๆไป นี่ครับ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วก็ จะได้หน้าประมาณนี้ แล้วก็จะมีแสดงยอดคงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับทางขวา เราก็สามารถกดเติมเงินได้เลยนะครับ โดยวางลิงก์อั่งเปาเข้าไปนะครับ นี่เราก็กดเติมได้เลย แต่นี้ผมไม่ได้ทำ ลิงก์อั่งเปามานะ ก็เลยเติมไม่เข้านะครับ ถ้า ลิงก์อั่งเปาเราถูกเราก็จะเติมเข้า แล้วก็บอกจำนวนด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็ในหน้าแรกนะครับ เราก็กดไปสั่งซื้อสินค้าเลยครับ กดเข้าไป นี่ครับ ดูรายละเอียดสินค้าได้ เอ้ย รายละเอียดสินค้า ดูจำนวน ราคานะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าอยู่ข้างบนนะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้ แต่ในโค้ดไม่พอนะครับ เพราะ เพราะตังค์ยังไม่มีนะครับผม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าแอดมินกันนะครับ ในหน้าแอดมินก็ อ่ะ ในหน้าแอดมินก็จะมีปุ่มแอดมินขึ้นมาจาก navbar ข้างบนนะครับ กดเข้าไปครับ นี่เราก็สามารถจะดูได้ว่ายอดเติมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เปิดเว็บมานะ แล้วก็ดูสมาชิกทั้งหมดได้ แล้วก็จำนวนสินค้าที่ขายไปแล้วทั้งหมดได้ เราสามารถรีเซ็ตได้ด้วยนะครับ เพื่อแบบเราอยากเริ่มนับใหม่นะครับ อ่า ต่อไปตรงจัดการสินค้านะครับ นี่ก็เราสามารถเพิ่มชื่อสินค้า ราคา สต็อกเท่าไหร่ แนะนำให้เริ่มเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็รายละเอียดเขียนไปครับ แล้วก็เลือกไฟล์รูป ได้นะครับ แล้วกดแสดงหน้าแรกด้วยนะครับ ปุ๊บกดเพิ่มสินค้านี่ครับ ก็จะเด้งมาอยู่ในนี้เลยครับ จัดการได้ แล้วสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วเรากดบันทึกได้เลย อืม ต่อไปเราก็ดูตัวจัดการสินค้านะครับ จัดการสินค้าคือเพิ่มสินค้าที่เข้าไปในกล่องนะครับ แบบว่าเราขาย ไอ ดี เกมเงี้ย เราก็ใส่รหัส ไอ ดี เกมไป ปุ๊บ อันนี้ ไอ ดี ที่หนึ่ง แล้วนี่ ไอ ดี ที่สอง ก็เพิ่มไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มทีละ ทีละตัวก็ได้นะครับ นี่ทีละตัวหนึ่งก็เพิ่ม นี่นะครับ ประมาณนี้ เราสามารถแก้ไขเสร็จปุ๊บแล้วก็กดแก้ไขได้เลยนะครับ มันก็จะแก้ไขให้แบบประมาณนี้ครับ แก้ไขปุ๊บนี่ก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าจัดการแบนเนอร์นะครับ เพิ่มแบนเนอร์นะครับ แนะนำให้เป็นขนาด หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณห้าแปดสอง นะครับ จะได้ขนาดที่สวยงามทั้งในคอมและมือถือนะครับ ต่อไป ตั้งค่าระบบนะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ได้นะครับ เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ รอสักครู่ เนี่ยอะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อพวกนี้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็นี่ลิงก์ติดต่อนะครับ เออเราสามารถเปลี่ยนชื่อร้านเราตั้งว่าเออ อี อี ไปก็ได้ แล้วข้อความยินดีก็ตอบว่า go go ก็ได้ นี่ก็เขียนมั่วๆไป นี่ประมาณนี้ ผมกดบันทึกนะ แล้วเราก็ไปดูกลับกดกลับไปดูหน้าเว็บ นี่มันก็จะเปลี่ยนตรง อี อี ตรงนี้ครับ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์ข้างบน แล้วก็ประกาศ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กล่องนี้ อ่า ราคาระบบก็ประมาณนี้แล้วนี่คือลิงก์ contact นะครับ แต่ลิงก์ติดต่อก็คือลิงก์ตรงนี้เลยคำว่าติดต่อ กดไปได้เลย นี่ก็คือจะขึ้นเฟซ อืม ต่อไปเป็นรายการเติมเงินนะครับ เมื่อ user เติมเงินเข้ามานะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แสดงว่ามี user คนไหนเติมเงินมาแล้วมั่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะรวมเงินทั้งหมดของ user ทั้งหมดนะครับ ที่เคยเติมเข้ามา ต่อไปหน้าสมาชิกนะครับ เราสามารถจัดการยศสมาชิกได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถปรับให้ใครเป็นแอดมินก็ได้นะครับ สมมติแบบเราทำเว็บกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราอยากมีแอดมินสองคนให้เพื่อนด้วยนะครับ เราก็กดเพิ่มแอดมินให้เพื่อนไป หรือว่าเราจะยศลดยศของแอดมินก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เว็บไซต์ อ่า มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมทดสอบการซื้อให้ดูแล้วกัน เออเราสมัคร ไอ ดี นี้มาแล้วเพิ่มเนี่ย เปลี่ยน เพิ่มยอดเงินให้ได้ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่มไปสักร้อยหนึ่ง กดบันทึก อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะกดออกจากระบบนะ แล้วก็ล็อกอินใหม่ เออ ตัวเมื่อกี้ชื่อว่าอันนี้ ผมก็ อ่า เข้าไป เนี่ยจะมีจำนวนเงินขึ้นมานะ หนึ่งร้อย ผมกดซื้อเลย เอาตัวนี้แล้วกัน ซื้อสักสอง กดสั่งซื้อไป เนี่ย แปลว่าซื้อสำเร็จแล้วนะ แล้วก็ไปดูที่ประวัตินะ เอ่อ รอสักครู่ อ่า นี่ได้ละ เราก็จะได้จำนวนโค้ดมานะ สองตัวก็สอง แล้วก็เรื่องอื่นก็เราก็จะลดแบบปกติเลย โอเค อะไรก็ขึ้นปกติแล้วเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นนะ จำหน่ายสินค้าล่าสุดไป อ่ะ สำหรับเว็บก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถทักเฟซผมมาได้เลยนะ หรือจะเข้าตามลิงก์นี้มาก็ได้นะ แล้วกดที่ติดต่อนะ ก็จะเด้งไปหน้าเฟซผมนะ สามารถติดต่อมาซื้อโค้ดตัวนี้ได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ